เป็นประจำทุกวันนะครับเราจะมาพูดคุยกันกับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีจาก Ausiris Futures อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณจรณเวทครับ
สวัสดีครับคุณเจติครับ
ครับเปิดทำการมาวันแรกของเดือนตลาดหุ้นก็ปรับตัวลงไปแรงเลยนะครับตอนนี้กลยุทธ์ควรจะทำยังไงดีครับ
ครับสำหรับ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นนะฮะทั้งภูมิภาคเลยนะฮะปิดแดงกันล่าสุดนะฮะก็แดงกันหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะตัว PMI ของฝั่งเอเชียจีนญี่ปุ่นก็ค่อนข้างที่จะทรงตัวนะฮะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะปัจจัยในประเทศยังไม่มีปัจจัยบวกเข้ามานะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะ Set50 ปิดที่ระดับ 985 จุดนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะฝ่าด่านแนวต้านสำคัญคือบริเวณ 1,000 จุดขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เทรดแบบ trend trade นะครับยังแนะนำให้โฮฝั่ง short position นะครับ run profit นะฮะณจุดนี้นะฮะต้องจำเป็นที่จะต้อง run profit นะฮะยาวๆเลยนะครับ ในขณะที่การเทรดในภาพระยะสั้นนะครับสำหรับซีรีส์ M เองนะครับล่าสุดณวินาทีปัจจุบันเลยบนกระดานนะฮะอยู่ที่ 969 จุดนะฮะช่วงเช้าไปทำไฮ 979 โลแถว 967 จุดนะครับณวันนี้นะก็ยัง bias อยู่ฝั่ง short position เช่นเดิมนะครับจุด short นะครับแถวโซนบริเวณ 980 ถึง 985 จุดนะซึ่งช่วงเช้าแตะไปแล้วนะนั่นหมายความว่าภายในวันนะโอกาส rebound ไปนะช่วงโซนนั้นก็อาจจะลำบากนิดนึงนะอาจจะจำเป็นที่จะต้องดูณวินาทีนี้เลยนะแถว969 จุดนะฮะดูอาการ rebound ตัวไปสัก 4-5 จุดนะฮะก็น่าจะเป็นจุดในการเข้า short ในภาพระยะสั้นได้นะครับในขณะที่เป้าหมายครับ 965 ถึง 960 จุดครับผมส่วนนักทุนท่านใดนะครับที่ณตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าบางคนนะฮะก็อาจจะยังโฮฝั่ง long position อยู่สำหรับ Set50 ไม่แนะนำนะฮะหรือถ้าสมมุติว่าอยากจะแก้ไขนะอาจจำเป็นที่จะต้อง hedging นะฮะด้วยการไปซื้อ put option ซึ่งณตอนนี้นะฮะ put option นะฮะที่เป็น at the money ก็คือ put 975 นะครับณตอนนี้เทรดกันแถวๆ17 ถึง 18 จุดนะถ้าอยากที่จะป้องกันความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นพอร์ตหุ้นของตัวเองนะฮะก็สามารถที่จะมาซื้อ put ที่เป็น at the money ที่ 975 ได้ครับ
ครับตอนนี้ครับจะเห็นว่ามีปัจจัยลบเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตอนนี้เราจะคาดหวังหรือว่ามีการมีคำแนะนำกลยุทธ์การลงทุนในช่วงที่ตลาดเป็นขาลงค่อนข้างชัดเจนแบบนี้นะครับให้นักลงทุนจับตาปัจจัยไหนเป็นพิเศษในช่วงนี้ครับ
ก็ในส่วนของ ในเรื่องของปัจจัยต่างประเทศอย่างกรีซเนี่ยฮะความกังวลเนี่ยก็ยัง คลุมเครือกันอยู่นะฮะก็ยังไม่มีอะไรที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพนะตอนนี้ปัจจัยในประเทศเองก็ยังไม่มีภาพบวกถึงแม้ว่า โดยก่อนหน้านี้นะครับมีตัวเลขบางตัวที่ออกมาค่อนข้างที่จะมองว่าน่าจะเป็นจุดต่ำสุดไปแล้วนะฮะยกตัวอย่างเช่นตัวเลข GDP แบบนี้นะฮะ ซึ่งนะปัจจุบันต้องบอกว่าสิ่งที่มากระทบต่อตลาดหุ้นนะถึงแม้ว่าเราจะมองว่าเป็นปัจจัยบวกหรือ bottom ไปแล้วนะแต่ก็เป็นเพียงแค่การ rebound ตัวนะที่มากระทบนะฮะในส่วนของตัว Set50 แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะในการ rebound ตัวนะฮะจะเป็นจังหวะในการเข้า short future ซะมากกว่าครับ
ครับมาดูกันต่อที่ราคาทองคำกันบ้างครับล่าสุดเราเห็นราคาทองคำก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 1,187 เหรียญต่อออนซ์ครับกลยุทธ์การลงทุนทองคำในช่วงนี้เป็นยังไงดีครับ
ครับสำหรับทองคำเองนะครับเมื่อคืนนี้ค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวผันผวนพอสมควรนะ high แถว 1,204 เหรียญนะฮะแล้วก็สุดท้ายกลับมาปิดที่ 1,189 เหรียญนะก็ไม่แทบจะไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลยนะครับสุดท้ายมาปิดเท่าเดิมนะฮะกับราคาเปิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของทองคำเองนะฮะเรายังแนะนำให้ trading ตามกรอบนะครับยังไม่ bias อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะฮะแต่นะฮะต้องบอกว่าณวินาทีนี้นะฮะตราบใดที่ไม่ได้หลุดแนวรับสำคัญบริเวณโซน 1180 ถึง 1175 นะฮะยังไม่เล่นฝั่ง short นะฮะก็คือต้องหาจังหวะในการ rebound ตัวจริงๆ ไปใกล้ๆกับบริเวณแนวต้านแล้วถึงแนะนำ short นะเพราะฉะนั้นนะช่วงนี้นะฮะถ้าสมมุติว่าอยากเทรดเล่นสั้นนะฮะรอบริเวณแนวรับ 1180 1175 นะครับเข้า long position นะฮะแล้วก็ หากำไรแค่ระยะสั้นๆแค่นั้นเองครับสำหรับทองคำในช่วงนี้ครับ
ครับตอนนี้มีการจับตากันเรื่องกรีซเรื่องจ่ายหนี้นะครับตอนนี้ถ้าเกิดผลออกมาสมมติกรีซจ่ายหนี้ได้ราคาทองคำจะเป็นยังไงครับหรือว่าถ้าเกิดไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ราคาทองคำจะไปในทิศทางไหนครับ
ครับส่วนในกรณีกรีซนะฮะถ้าสมมุติว่าออกมาแล้วนะฮะกรีซนะฮะสามารถที่จะชำระได้นะฮะนั่นหมายความว่าน่าจะส่งผลบวกต่อค่าเงินยูโรนะฮะในภาพระยะสั้นๆนะฮะต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้เปลี่ยนเทรนด์ของทองคำเลยนะแต่ณวินาทีนั้นอาจจะเห็นการ rebound ตัวของราคาทองคำได้นะฮะซึ่งถ้าสมมติว่าเห็นการ rebound ตัวของราคาทองคำได้ใครที่มีฝั่ง long position ก็อาจจะปิดทำกำไรในภาพระยะสั้นแถวแถวบริเวณแนวต้านครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณจรณเวทครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับก็เป็นคำแนะนำนะครับที่ต้องจับตากันทั้งเรื่องของกรีซในช่วงนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงตลาดที่ยังไม่มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาหนุนนำในดัชนี Set50 นะครับมาติดตามกันต่อกับ